สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์พี่กัญเองนะคะ กับร้านดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยค่ะ วันนี้เรามาดู คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ห้าสิบแรงเงินผ่อนนะคะ ห้าสิบแรงเงินผ่อนคันนี้นะคะ รถสองร้อยชั่วโมงงานนะคะ รถสองร้อยชั่วโมงงาน สภาพสวยๆเลยนะคะ ดูยางเขาดู รวมๆของเขานะคะ ยังไม่มีตำหนิเลยนะคะ สวยมากนะคะ สองร้อยชั่วโมงงานนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะคะ คันนี้รถสองร้อยชั่วโมงงานนะคะ ลูกค้า ดูเดิมๆทุกอย่างเลยนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ในกลุ่มของคูโบต้าดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ดูความสวยของเขานะคะ ลูกค้า ลูกค้าสนใจเข้ามาดูเข้ามาชม มาทดลองขับกันได้ที่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยนะคะ โทรติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด เก้า หก นะคะ แล้วพบกันที่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยค่ะ รถที่ร้านเรามีให้เลือกมากกว่าหนึ่งร้อยคันนะคะ ทั้งกลุ่มเงินสดและกลุ่มเงินผ่อนนะคะ คูโบต้ายันมา นิวฮอลแลนด์จอห์นเดียนะคะ ลูกค้าดูกับพี่กันได้เลยนะคะ รถที่ร้านเรามีให้เลือกมากกว่าหนึ่งร้อยคันนะคะ เข้ามาดูเข้ามาชมมาทดลองขับกันได้ หรือ ปรึกษา กับทางร้านเราได้นะคะ ติดปัญหาอะไรโทรมาปรึกษากันได้นะคะ สวัสดีค่ะ